สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการคิดค่าไฟนะครับจากมาตรการช่วยเหลือค่าไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อช่วยเหลือจากปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับสำหรับการคำนวณค่าไฟนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลักๆนะครับที่ได้ส่วนลดในในครั้งนี้นะครับก็คือผู้อยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ถามว่าประเภทแต่ละประเภทดูจากไหนนะครับก็ไปดูได้จากบิลค่าไฟเลยนะครับผู้อยู่อาศัยประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยก็จะได้รับค่าไฟฟรีนะครับ เก้าสิบ หน่วยแรกฟรีนะครับแล้วก็หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับก็จะคิดค่าไฟตามเรทปกติสำหรับผู้ใช้ไฟประเภทถัดไปนะครับที่ได้ประโยชน์จากมาตรการนี้นะครับก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กตรงนี้เองนะครับรัฐบาลนะครับก็ช่วยเหลือในหนึ่งร้อยหน่วยแรกนะครับให้ใช้ไฟฟรีนะครับและหน่วยที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับก็คิดค่าไฟตามเรทปกติตรงนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันในส่วนของผู้ใช้ไฟประเภท หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็ประเภท หนึ่งจุดสอง ซึ่งเป็นผู้ใช้ไฟบ้านอยู่อาศัยขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับเรามาดูกันว่ามีการคำนวณค่าไฟกันอย่างไรผมได้ไปดูข้อมูลนะครับอินโฟกราฟิกจาก Facebook ทางการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมานะครับก็เลยดาวน์โหลดมาแล้วก็มาอธิบายให้กับทุกท่านได้ได้รับฟังกันได้รับชมกันซึ่งที่ผมไปดูใน Facebook อินโฟกราฟิกตัวนี้เนี่ยการไฟฟ้าบอกว่า ให้เรานะครับคิดค่าไฟโดยใช้หน่วยค่าไฟตาม บิลค่าไฟของเดือนกุมภาพันธ์เป็นฐานโดยมีการคำนวณดังกราฟด้านล่างนะซึ่งการไฟฟ้านะครับก็จะแบ่ง เรทค่าไฟนะครับออกเป็นสองช่วงหลักๆนะครับก็คือที่ห้าร้อยหน่วยแล้วก็ หนึ่งพัน หน่วยนะครับที่มีการคิด อัตราค่าไฟที่แตกต่างกันสำหรับตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูวันนี้การไฟฟ้านะครับก็สมมุติว่ามีผู้ใช้ไฟนะครับห้ารายนะครับก็มีนาย A นะครับนาย A ก็มี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ นาย B นาย C แล้วก็นาย D นะครับ โดยทั้งสี่คนนะครับมีการใช้ไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์เท่ากับ สี่ร้อย หน่วยเท่ากันทุกคนนะครับคือ A B เอ หนึ่ง เอ สอง B C แล้วก็ D นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ใช้ไฟเท่ากันที่สี่ร้อยหน่วยนะครับ แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมแต่ละคนก็มีใช้การใช้ไฟที่แตกต่างกันออกไปเรามาดูกันที่สองคนแรกนะครับก็คือนาย เอ หนึ่ง แล้วก็นาย เอ สอง นะครับ นาย เอ หนึ่ง และนาย เอ สอง นะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับมีการใช้ไฟฟ้าดังนี้นาย เอ หนึ่ง ใช้ไฟฟ้าในเดือน กรกฎาคมเท่ากับ สองร้อย หน่วยนะครับซึ่งน้อยกว่าเดือนฐานก็คือเดือนกุมภาพันธ์ที่สี่ร้อยหน่วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนาย เอ หนึ่ง นะครับก็ให้จ่ายค่าไฟตามจริงก็คือเอาสองร้อยหน่วยคิดค่าไฟตามจริงเข้าไปเลยนะครับ สำหรับนาย เอ สอง ในเดือนกรกฎาคมนะครับนาย เอ สอง ใช้ไฟอยู่ สี่ร้อย หน่วยนะครับซึ่งเท่ากับค่าไฟฐานนะครับ นาย เอ สอง ก็จะต้องจ่ายค่าไฟตามจริงก็คือนาย เอ สอง ก็จะจ่ายค่าไฟเท่ากับ ที่ใช้จริงก็คือเท่ากับสี่ร้อยหน่วยผมมองว่าไอ้สองคนนี้นะครับเป็นคนที่ ไม่ได้ประโยชน์นะครับจากมาตรการค่าไฟครั้งนี้นะครับหรือท่านอื่นมองยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ สำหรับ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่การใช้ไฟฟ้าของนาย B กันนะครับนาย B นะครับในเดือน กุมภาพันธ์นะครับก็ใช้ไฟฟ้าเท่ากับ สี่ร้อย หน่วยนะครับเท่ากับเพื่อนทุกคนนะแต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมนะนาย B มีการใช้ไฟฟ้าที่ห้าร้อยหน่วยนะซึ่งมันเกินจากค่าไฟฟ้าฐานนะครับที่เดือนกุมภาพันธ์อยู่หนึ่งร้อยหน่วยตรงนี้นะครับ การคำนวณนั้นนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยให้ไปคิดค่าไฟเท่ากับ เดือนฐานนะครับนั่นหมายความว่านาย B นะครับที่ใช้ไฟห้าร้อยหน่วยนะครับมันเกินเดือนฐานมาหนึ่งร้อยหน่วยหนึ่งร้อยหน่วยเนี่ย การไฟฟ้ายกผลประโยชน์ให้ตรงนี้นะครับก็คือช่วยมีมาตรการช่วยหนึ่งร้อยหน่วยตรงนี้นะครับไม่คิดค่าไฟก็จะไปคิดแค่ สี่ร้อยหน่วยท่านผู้ชมจะเห็นว่านาย B กับนาย เอ สอง นะครับจ่ายค่าไฟเท่ากันแต่นาย B จะได้ประโยชน์มากกว่านาย เอ สอง ไปหนึ่งร้อยหน่วยตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ผมกำลังจะบอกก็คือนาย B จะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากมาตรการตรงนี้นะครับมากกว่านาย เอ สอง และก็นาย เอ หนึ่ง ในส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นของนาย C นาย C นะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับมีการใช้ไฟฟ้านะครับไปที่เก้าร้อยหน่วยสำหรับกรณีของนาย C นั้นนะในเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ใช้ไฟไปสี่ร้อยหน่วยเท่ากับเพื่อนแต่พอมากรกฎาคมใช้ไปเก้าร้อยหน่วยนะครับ การคำนวณนะครับในสี่ร้อยหน่วยแรกตรงนี้นะครับก็จะจ่ายค่าไฟ ตามจริงก็คือจ่ายสี่ร้อยหน่วยก่อนนะครับคิดตรงนี้ก่อนสี่ร้อยหน่วย พอหน่วยตั้งแต่สี่ร้อยหนึ่งไปจนถึง หน่วยที่เก้าร้อยตรงนี้นะครับ เขาจะคิดค่าไฟให้จ่ายเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่า นาย B นะครับ ใช้ไฟนะครับก็จะเป็น สี่ร้อยหน่วยนะครับที่มาจากตรงนี้นะครับ สี่ร้อยหน่วยนะครับบวกกับ ส่วนเกินก็คือห้าร้อยนะครับ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาย B ก็จะเท่ากับ มีการใช้ไฟฟ้าไปสี่ร้อยบวกกับ สองร้อยห้าสิบหน่วยนะครับนาย B ก็จะ จ่ายค่าไฟ ไปที่หกร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเองนะครับนาย B ก็จะได้ผลประโยชน์ ในส่วน ตรงนี้นะครับ เพราะมีการคิดค่าไฟเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในเคสของนายดีนะครับ นายดีนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็ใช้ไฟฟ้าเท่ากับเพื่อนนะครับที่ สี่ร้อย หน่วยนะครับ แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาคมมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งพันสองร้อย หน่วย ในส่วนของนายดีจะคำนวณยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นายดีนะครับ ก็จะคิดในส่วนแรกนะครับ ก็คือ สี่ร้อย หน่วยก่อนนะครับ อันนี้คิดเต็ม และบวกกับ หน่วยส่วนเกินก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลบ สี่ร้อย ก็จะเท่ากับ แปดร้อย นะครับ บวกกับ แปดร้อย คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการนะครับ เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ นายดีจึงจ่ายค่าไฟเท่ากับ สี่ร้อย นะครับ บวกกับ แปดเจ็ด ห้าสิบหก ก็เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ หน่วย หมายความว่านายดีนะครับจะจ่ายจริงนะครับ เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ หน่วยนะครับ ก็จะประหยัดไปได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ลบ เก้าร้อยหกสิบ หน่วย นายดีจะได้ประโยชน์จากมาตรการนี้นะครับ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีคำนวณ อัตราค่าไฟนะครับ จาก มาตรการช่วยเหลือในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะครับ ในส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าผู้ที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากมาตรการนี้นะครับ ก็คือคนที่ในเดือน ในเดือนฐานนะครับ มีการใช้ไฟน้อยมากๆนะ ผมจะทำให้ดูนะครับ สมมุติในเดือนฐานเนี่ย ผมให้เป็นอีกคนหนึ่งเป็นนาย นาย E แล้วกันนะครับ สมมุตินาย E นะครับ เดือนฐานเดือนกุมภา สมมุติ ไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ ใช้ไฟไปแค่สมมุติแค่ หนึ่งร้อยหน่วยนะครับ แต่พอมาถึงเดือนกรกฎาเนี่ยใช้ไฟไปที่สมมุติว่าใช้ไฟไป ห้าร้อยหน่วยนะครับ อ่าสมมติไปห้าร้อยหน่วย ในใน E ของผมนะครับ ก็จะ ได้ประโยชน์นะครับ จากตรงนี้นะครับ ไปถึง สี่ร้อยหน่วยนะครับ เพราะรัฐบาลบอกว่าถ้าใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าร้อยหน่วยนะครับ ให้ไปคิดเท่ากับเดือนฐานนะครับ ที่ผมบอกว่าเดือนฐาน หนึ่งร้อยนะครับ เดือนฐานสมมุติใน E ใช้หนึ่งร้อยนะครับ แต่มาตรการนี้พอพอถึงเดือนกรกฎาคมใช้ห้าร้อยนะครับ ใน E ของผมนะครับ จะได้ประโยชน์ถึงสี่ร้อยหน่วยนะ ซึ่งเป็นคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากมาตรการนี้นะครับใน E ของผม ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่า เขาจะเอาเดือนไหนเป็นเดือนฐาน จะให้ดีที่สุดก็คือประหยัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะหวังว่านะครับทุกท่านจะได้ประโยชน์นะครับจากที่ผมนำเสนอในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ไปดูข้อมูลได้ที่ไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็เป็น พี อี เอ Channel Thailand นะครับ ก็ไปกดติดตามกันดูนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับ จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ เกี่ยวกับอินโฟกราฟิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ การดูบิลค่าไฟนะครับ ว่าแต่ละส่วนมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ